นุ่นวรนุชโพสต์อวยพรวันเกิดน้องรัก เบญ เรวิญานันท์ แต่ชาวเน็ตหลุดโฟกัส สำหรับนางเอกตลอดกาลอย่างนุ่นวรนุชสวยไม่ส่างเลยจริงๆค่ะ ที่แม้ว่าตอนนี้จะอายุ สี่สิบสาม ปีแล้ว แต่ว่ายังคงสวยหน้าเด็กไม่เปลี่ยน ทั้งนี้ก็เพราะว่านุ่นนั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดี นอกจากนี้นุ่นยังเป็นคนที่มีนิสัยที่น่ารักและเป็นกันเองมากๆ ทำให้ไม่แปลกใจเลยที่มีแต่คนรัก แล้วถ้าใครที่ติดตามจะรู้ว่านุ่นนั้นสนิทกันมากๆ กับนักแสดงรุ่นน้องอย่างเบญ เรวิญานันท์ โดยแฟนๆ มักจะเห็นสองสาวไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนุ่นก็ได้ออกมาอวยพรวันเกิดน้องรักของตัวเอง โดยนุ่นโพสต์ภาพพร้อมระบุว่า เอช บี ดี กา จากนั้นเบก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า Love you แต่ว่างานนี้ทำเอาหลุดโฟกัสเต็มๆค่ะ เพราะว่าชาวเน็ตต่างเข้ามาทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ทั้งคู่ใบหน้าเหมือนกันมากๆ คอมเมนต์รัวๆเลยว่า เหมือนแฝดเลย สวยและน่ารัก หน้าใสมาก หน้าคล้ายๆกันเลยนะ น่ารักมากๆ น่ารักทั้งคู่เลย แฝด สวยใสเหมือนกันเลยทั้งพี่สาวแล้วก็น้องสาว อย่างไรก็ขอสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังให้สาวเบญ มีความสุขมากๆนะคะ